โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยยินดีต้อนรับสู่รายการ Dololumi Channel ผมซึ่งวันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Verse Piece กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับผมสำหรับการลงคลิปนะตอนแรกก็เลยได้ว่าโหผมแม่งตั้งแต่ลงคลิป 3 อาวุธไปผมแม่งงงเลยว่าผมจะทำอะไรต่อดีวะเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ไปฟาร์มหาเคียวด้วยนะผมแต่ว่าโอ้โหมันยังไม่ได้เลยอ่ะผมหมดไปเยอะมากนะเคียวเนี่ยไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเนี่ยได้หาเคียวกันบ้างหรือเปล่าฮะแต่แบบว่าผมบอกเลยนะว่าผมหมดไปแล้วหลายกล่องมากๆนะตอนนี้ยังไม่ได้เคียวเลยนะตอนนี้คือแบบโคตรดวงอ่ะทำยังไงให้ออกดีวะเนี่ย <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะผมวันนี้ก็จะมาทำของเก่าที่ผมยังไม่ได้ลงช่องแล้วกันนะครับผมก็ตามชื่อคลิปเลยนะผมวันนี้เราจะมาทำดาบโทจิ V2 กันนะผมซึ่งแน่นอนว่าเราจะทำตั้งแต่ V1 ด้วยนะครับผมสอนหา V1 สอนหา V2 เลยนะผมทั้งคู่เลยโอเคครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าโทจิ V2 ทำยังไงนะครับผมโอเคครับก็เริ่มต้นเลยนะผมเดี๋ยวเราจะเริ่มบินไปทางด้านของเกาะ Desert นะผมเป็นเกาะทะเลทรายนะครับผมที่จะอยู่ตรงสะพานตรงนี้นะครับผมแล้วก็บินไปเลยโทจิจะอยู่ที่เมืองนี้แหละครับผมโทจินะมาดูกันนี่ตรงนี้เลยตรงนี้ก็จะมีมอนกิกี้อยู่เยอะๆใช่ไหมนี่ครับผมจุดทำโทจิ V1 นะผมซึ่งแน่นอนว่าวิธีทำโทจิ V1 นะครับผมก็คือใช้เพชร 2,500 นะครับผมแล้วก็ Heavenly Spear นะผมแล้วก็ทางด้านของตระกูล Heavenly Retraction นะครับผมเป็นตระกูลระดับ Legendary นะครับผมและส่วนทางด้านของ Heavenly Spear มีโอกาสได้จากการสุ่มกล่องทั่วไปเลยนะครับผมกล่องพวกนี้นะกล่อง Mystical เอยไม่ว่าจะเป็นกล่องอะไรเอยเนี่ยผมเห็นไหมผมมีตัน750นะผมจากการเปิดกล่องนะครับผมหลักๆคือถ้าจะทำ V1 เนี่ยหลักๆเราก็ต้องหาตระกูลนะครับผมซึ่งตระกูลก็สุ่มได้นะครับผมจากเกาะ Fort Island นะครับผมเป็น Fort Town ดิ Fort Town นะมีอยู่เกาะนี้นะผมแล้วก็สุ่มหาทางด้านของตระกูลระดับสีส้มนะครับผมจะบอกก่อนนะที่ผมเคยอัดไปรอบนึงแล้วนะแล้วก็ Black Silence ผมหายนะผมแต่ว่าคลิปมันไม่กระชับพอเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยได้มาอัดใหม่นะครับผม <laughs> เพราะงั้นแล้วผมจะไม่สุ่มเพิ่มแล้วนะก็นั่นแหละผม Heavenly สามารถหาได้จากระดับสีส้มนะผม Legendary นะครับผมโอเคครับเมื่อเรากดแลกมาแล้วนะครับผมก็จะได้ทางด้านของดาบโทจิมาเลยซึ่งจะเป็นของ V1 นะครับผมนี่หน้าตาของโทจิ V1 จะเป็นอย่างนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมต่อมานะครับผมเราจะไปดูโทจิ V2 กันนะครับว่าทำที่ไหนนะครับผมโดยที่เราจะเริ่มจากเกาะ starter นะครับผมทางด้านของโทจิ V2 นะครับผมก็จะทำที่เกาะจูจูสึไคเซ็นนะครับผมสมมติว่าอันนี้คือ Bandit Leader ใช่ไหมแล้วก็บินไปเลยครับนี่ครับผมเกาะจูจูสึไคเซ็นนะเนี่ยผมโทจิก็จะยืนอยู่ตรงนี้เลยด้านหน้าของเกาะนะครับผมซึ่งโทจิเนี่ยบอกเลยว่าใช้ของเยอะอยู่นะใช้ทางด้านของเพชรนะผม 10K นะผมก็คือ 10,000 นั่นแหละนะครับผมแล้วก็ Heavenly Spear นะครับผม 1 อัน Spirit Soul Katana 1 อัน แล้วก็ทางด้านของ Curse Worm 1 อันนะผมหนอนนั่นเองนะผมแล้วก็ใช้โทจิ V1 ด้วยนี่เรามีแล้วนะครับผมแล้วก็ตระกูล Rejected Send In แล้วก็ทางด้านของเผ่า Trust Seeker นะครับผมของประมาณนี้เลยนะผมอย่างแรกเลยผม Heavenly Spear ก็อย่างที่ผมบอกไปสุ่มกล่องนะครับผม Spirit Soul Katana สามารถ drop ได้จากบอสโทจินะครับผมซึ่งเป็นบอสเสกนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทางด้านของ Curse Worm ก็เช่นกันก็คือ drop จากบอสโทจิสองอันนี้คือ drop จากบอสโทจิเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับผมต่อมานะครับผมก็ทางด้านของตระกูลเป็นตระกูลระดับ Exotic นะครับผมทางด้านของ Rejected Send In นะครับผมก็เป็นตระกูลที่ดีนะผมใครที่จะหามาใช้ก็ไม่แย่ นะครับผมก็เป็นตระกูลที่ถ้าเกิดมือใหม่แบบต้องการแบบอุ้ย damage อะไรเงี้ยแล้วแบบเพชรไม่พอแล้วสุ่มได้ก็เอามาใช้ได้นะครับผมบวก damage ตั้ง 6.5 นะก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมแต่อาจจะไม่สุดนะแต่ก็แรงอ่ะเอาง่ายๆนะครับผมแล้วก็ทางด้านของเผ่า Trust Seeker นะครับผมเผ่า Trust Seeker ก็ต้องสุ่มเอานะครับผมซึ่งเป็นเผ่าระดับ Exotic เหมือนกันเรียกได้ว่าใช้ Exotic ถึง 2 อันเลยนะครับผมจริงๆอ่ะ Curse Worm ก็นับเป็น Exotic อีกชิ้นหนึ่งเหมือนกันนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเราเนี่ยมีแล้วนะครับผมทางด้านของเผ่า Trust Seeker นะครับผมนี่ซึ่งแน่นอนว่าเรามีแล้วนะผมเผ่า Trust Seeker แต่เรายังไม่มีทางด้านของ Rejected Send In นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วสู้ๆนะผมขอให้สุ่มได้นะแต่ผมบอกเลยนะสุ่มไม่ยากหรอก Rejected Send In น่ะผมบอกเลยคือถ้าเทียบกับ Black Siren น่ะสุ่มง่ายกว่าเยอะนะครับผมโอกาสออกมันก็สูงนะครับผมโอเคต่อมาเดี๋ยวเราจะไปสอนหาหนอนกับ Spirit Soul Katana กันนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าจำเป็นที่จะต้องไปเกาะเสกบอสนะเกาะเสกบอสก็จะอยู่ทางนี้ครับนี่ตรงนี้แต่ก่อนที่เราจะเสกบอสเราจำเป็นที่จะต้องมีของเสกบอสด้วยนะผมมันก็คือบัตรเสกบอสนั่นเองซึ่งบัตรเสกบอสนี่ก็นี่มาแลกที่นี่ได้เลยนะครับผมใช้ของแดงในการแลกนะครับผมนี่ก็แลกไปเลยนะซึ่งตอนนี้เรามีตั๋วเท่าไหร่ไม่มีเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะแลกมาหมดเลยแล้วกันนะครับผม ใจผมอยากทำคลิป Noob to Pro เนี่ยนะแต่ว่าผมไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นนะครับผมมานั่งเล่นมือใหม่นะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมข้อเสียเลยนะครับผมในการเล่น patch นี้นะครับผมว่ามือใหม่ patch นี้เล่นยากคือเล่นต้นเกมอาจจะง่ายแต่ว่าเล่น late game ยากแน่ๆนะครับผมเพราะว่าผมไป test มาแล้วนะเพราะว่าเมื่อก่อนมันจะมีโค้ดแจกนะครับผมทางด้านของตั๋ว dungeon นะครับผมตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับผมคือใครที่จะแบบว่าลง dungeon เนี่ยบอกเลยว่ายากมากคุณต้องหาของแดงแล้วคุณก็ต้องหาเพชรนะครับผมคือมันเหนื่อยมากนะ patch เนี้ยถ้าไม่ใช่ patch ก่อนนะ patch ก่อนนะโค้ดแจกแบบบึมบัมซัมเบ้อะแจกพวกแบบตั๋วลงดันแจก reroll คือคุณจะมีทั้งเผ่าคุณจะมีทั้งตั๋วลงดันคุณจะมีทั้ง store เก็บแบบอย่างละ2อย่างละ2อย่างละ2อ่ะมันแจกเบิ่มเบิ่มเลยนะ patch ก่อนเนี่ยแจกเยอะมากนะผมแต่จะบอกว่า patch เนี้ยเริ่มต้นมาค่อนข้างดีนะครับผมเพราะว่าเขาแจกกล่องเวเลนไทน์มาเลยนะผมทำให้เรามีเพชรช่วงต้นเกมพอเรามีเพชรช่วงต้นเกมใช่ไหมประมาณหลัก 3,000 4,000 แล้วก็สามารถสุ่มผลไม้ปีศาจได้เลยตั้งแต่ต้นเกมนะผมทำให้มันง่ายมากๆนะผมสำหรับต้นเกมนะผมไม่ต้องเอาหมัดไปต่อยนะบอกเลยว่าแบบมันดีช่วงต้นเกมอะแต่ว่า late game อะไม่ดีเลยนะผมเล่นมาแล้วโหยากมากยกเว้นท่านผู้ชมจะมีคนพาก็อีกเรื่องนึงนะครับผมถ้าเกิดคนเล่นโซโล่อะลำบากนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าหนอนโทจินะครับผมแล้วก็ทางด้านของ Spirit Soul Katana เนี่ย drop ยากไหมนะครับผมมาดูกันเลย เราได้หนอนมาเท่าไหร่จาก 75 นะผมขึ้นมา 103โหโคตรเยอะนะแล้วก็ทางด้านของ Spirit Soul Katana จาก 50 เล่มนะผมขึ้นมา 77 เล่มโอ้โหเยอะ <laughs> เยอะมากผมบอกเลยนี่กล่องผมกลับมาตันอีกแล้วนะกล่องเนี่ยโอเคครับก็ในเมื่อของเราครบแล้วนะผมก็ไปเลยนะผมไปกดทางด้านของโทจินะครับผม จะใช้ทางด้านของเพชรนะครับผม 10,000 นะครับผมแล้วก็ Heavenly Spear แล้วก็ Spirit Soul Katana นะครับผมที่ drop จากบอสนะครับผมเมื่อกี้เลยคือ 3 ชิ้นเนี้ยจะบอกว่า drop จากบอสหมดเลยนะครับผมแล้วก็ทางด้านของตระกูลนะครับผมแล้วก็ทางด้านของโทจิ V1 แล้วก็ทางด้านของทรัสซิเกอร์หรือก็คือเผ่านั่นเองนะครับผมเมื่อของครบแล้วกดได้เลยนะครับผมแต่ผมมีแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วโอเคครับต่อมาเดี๋ยวเราจะรีวิวนะผมทางด้านของโทจิ V1 แล้วก็โทจิเวอร์ชันV2 นะครับผมไปดูกันเลยโอเคครับก็อันนี้ก็เป็นโทจินะครับผม V1 นะบอกเลยว่า V1 ก็เท่ใช้ได้นะเท่นะครับผมโอเคมาดูจากตีปกติกันก่อนเลยครับผม อุ้ยก็ใช้ได้นะเนี่ยนี่ที่เป็น V1 นะเนี่ย ต่อมา skill Z ครับ ฟันโง่ๆเลยเบามาก <laughs> skill 2ครับ โอ้ย damage พอๆกันเลยนี่หว่า <laughs> skill 3ครับ skill พุ่งนะครับผมพุ่งตัวจะบอกว่า skill พุ่งตัวเนี่ยต้องใช้อย่างระมัดระวังนิดนึงนะไม่งั้นทะลุนะแล้วก็ bug นะครับผมต่อมา skill 4ครับมีไหมไม่มีนะโอเคนี่ก็คือ V1 นะต่อมาเป็น V2 ครับโทจิก็น่าจะแรงขึ้นแหละเนาะโทจิ V2 เนี่ยแต่ผมยังไม่ได้ตีบวกนะเอาบวก5ซะหน่อยแล้วกันนะจะได้เห็น damage แบบเต็มๆสมมติว่าคุณผู้ชมแบบอยากตีบวกด้วยนะโอเคครับตอนนี้ก็ได้ไปตีบวกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทางด้านของดาบโทจินี้เรียกได้ว่ามีทั้งมีดสั้นและก็ดาบใหญ่นะครับผมโหเท่นะเท่มากๆนะครับผมแล้วก็มีหนอนด้วยนะนี่หนอนโอเคมาเริ่มจากการตีปกติกันก่อนเลยนะผมโอเคมาลุย let's go อุ้ย ใช้ได้นะเนี่ยแรงนะเนี่ยตีเร็วด้วยนะ โอ้ใช้ได้นะผมว่าก็ไม่แย่นะถือว่าใช้ได้นะครับผมต่อมา skill Z ครับ
全て問題なし。
อุ้ย ไม่แย่นะเนี่ย5 ล้านนะครับผม skill 2ครับ
これでいい。
โอ้โห skill เท่นะเป็นการวิ่งครับแล้วก็ฟัน2ที3ทีแล้วก็พุ่งตัวนะก็5 ล้านเหมือนกันก็ถือว่า damage ก็ไม่แย่นะ5 ล้านอุ้ยโอ้โห3ท่าก็15 ล้านก็ใช้ได้นะครับผมต่อมาครับ skill V โอ้โห แรงอยู่นะชุดหนึ่งเนี่ยโอเคครับ skill F ไม่มีนะครับผมโอ้ก็ใช้ได้นะแต่ผมพอเข้าใจแล้วว่าทำไมดาบเนี้ยสู้ซงจินอูไม่ได้ถ้าผู้ชมลองสังเกตที่ cooldown นะผม cooldown โคตรนานเลยผม skill หนึ่งเนี่ยเห็นปะ ดูดิ skill 1 30 วิ skill 2แบบ cooldown มานานไปนะไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าตีปกตินี่ไม่แย่เลยนะดูดิปะ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับผมแรงเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นดาบที่ใช้ได้ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดแบบทำซงจินอูนะผมว่าทำซงจินอูง่ายกว่าเยอะนะก็ถ้าความคุ้มค่าผมว่าไปทำซงจินอูเหอะโอเคครับก็ประมาณนี้นะผมสำหรับทางด้านของดาบโทจิ V2 ส่วนตัวผมว่าก็เก่งนะให้เก่งเลยนะครับผมแต่ข้อเสียคืออาจจะแบบ cooldown นานไปหน่อยนะครับผมก็ใครที่จะทำโทจิ V2 นะผมก็เตรียมทรัพยากรมาให้พร้อมด้วยนะผมเพราะว่าดาบเนี้ยผมบอกเลยว่าใช้ของเยอะมากๆนะครับผมและต้องไปทำ V1 มาด้วย นะครับผมเห็นไหมโทจิ V1 เนี่ยต้องไปทำมาด้วยนะครับผมแต่ว่า V1 มันไม่ยากหรอกครับ V2 อ่ะยากใช้เยอะนะมันใช้ทั้งตระกูลไม่ใช้ทั้งเผ่านะคือเรียกได้ว่าหมดทรัพยากรแบบหมดตูดกันเลยทีเดียวโอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ผมก็ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมได้เลยที่ช่อง Dololumi Channel ผมซึ่งวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย